ท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะคุณผู้ชมรู้หรือยังครับว่า davinci resolve เวอร์ชัน18 นะฮะรองรับภาษาไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังเป็นเวอร์ชันเบต้าอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสอนไปโหลด davinci resolve กันเลยนะฮะ อันดับแรกนะฮะเราก็เข้าไปที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า davinci resolve นะฮะ แล้วก็เราก็เข้ามาที่หน้าเว็บไซต์เขาเลยนะฮะ davinci resolve 18 นะฮะ แล้วเราก็เลื่อนลงมาครับผม เลื่อนลงมาครับ แล้วก็มันจะมีตัวนี้นะฮะ ตัวดาวน์โหลด ตัวซื้อ ถ้ามีคำว่า Studio ก็คือจะเสียตังค์นะครับ แล้วก็เลือกนะฮะ ดาวน์โหลดฟรีทันทีนะฮะ กดเข้าไปนะฮะ แล้วก็มันก็จะมีอยู่ 2 ฝั่งนะครับ ก็คือฝั่งซ้ายนะครับกับฝั่งขวานะครับ ฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นdavinci resolve 18 Beta นะครับ ฝั่งขวาจะเป็น davinci resolve Studio 8 Beta เหมือนกันนะฮะ ถ้ามีคำว่า Studio นะครับ คือจะต้องเสียตังค์นะครับ ฉะนั้นให้เราดาวน์โหลดฝั่งซ้ายมือนะครับ คือตัวฟรีนะฮะ ก็เลือกไปได้เลยนะครับว่าระบบอะไรนะฮะ ระบบMac OS Windows หรือว่า Linux นะฮะ อันนี้คือส่วนข้างล่างนี้เป็นเวอร์ชัน17 นะฮะ อันนี้เป็นเวอร์ชัน18 เวอร์ชัน17 เนี่ยจะไม่มีภาษาไทยนะฮะ เวอร์ชัน18 เนี่ยจะมีเวอร์ชันภาษาไทยนะฮะ เวอร์ชันล่าสุดนะฮะ ก็เลือกของผมเนี่ยจะเป็น Mac OS นะฮะ แล้วก็เลือก Mac OS นะฮะพอปุ๊บก็จะมีข้อมูลให้กรอกนะฮะ แล้วเราก็กรอกข้อมูลเข้าไปเลยครับ จริง นามสกุลบาบานะฮะ บริษัทไม่ต้องใส่ก็ได้ แต่ว่าให้ใส่ไปเลยนะ ใส่มั่วๆไปก็ได้นะ แล้วก็ใส่อีเมลนะ อันนี้สำคัญนะเขาบังคับนะครับไอ้ที่มีดอกจันคือเขาบังคับนะฮะ โทรศัพท์ใส่เข้าไปครับ แล้วก็ประเทศนะฮะ เลือกประเทศ เลือกเป็นเลือกประเทศนะ สมมติว่าผมเลือกนี้นะ แต่ว่าเวลาดาวน์โหลดจริงผมจะเลือกเป็นประเทศไทยนะฮะ เพราะว่ามันจะมีเวอร์ชันภาษาไทยด้วยนะฮะ สถานะจะโสดแต่งงานก็แล้วแต่เรานะ แล้วก็ใส่เมืองที่เราอยู่นะฮะ อย่างผมก็อยู่เชียงรายนะครับ ก็ใส่เข้าไปนะเชียงราย ก็เราก็จะเขียนอะไรลงไปก็ได้นะฮะในนี้เขาถามเราว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทเขาเนี่ยทำอะไรนะฮะ ผมก็จะใส่ว่าตัดต่อวิดีโอ ซึ่งตรงนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะฮะ เขาไม่ได้บังคับนะฮะแล้วก็อันนี้ผมก็ไม่ใส่นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็คลิกลงทะเบียนและดาวน์โหลดไปเลยพอกดลงทะเบียนปุ๊บนะฮะเรียบร้อย เดี๋ยวรอแป๊บสักครู่นะ อ๋อ ที่นี่นะฮะ นี่เขาบอกว่าอีเมลไม่ถูกต้องนะฮะเราก็ต้องใส่อีเมลนะครับผมใส่เป็นอีเมลจริงเลยนะฮะ แล้วก็เบอร์ก็เบอร์จริงนะฮะ แล้วก็กดลงทะเบียนนะฮะ โอเค หลังจากนั้นนะฮะเขาจะบอกขอบคุณนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะทำการดาวน์โหลดนะฮะประมาณ3 จิกะไบต์กว่านะครับ อันนี้ผมขอยกเลิกนะเพราะผมดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค สมมุติว่าดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ปิดหน้าต่างไปเลยนะฮะแล้วก็เราก็ไปที่ หน้าดาวน์โหลดของเรานะฮะ มันจะได้เป็นไฟล์ zip มานะฮะ แล้วเราก็แตกไฟล์ zip นะฮะ เราก็แตกไฟล์ zip นะครับ แตกไฟล์ zip รอสักครู่นะ แล้วมันก็จะได้เป็นไฟล์แบบนี้มานะฮะ หลังจากนั้นเราก็คลิก double click อีกทีหนึ่งนะฮะ แล้วมันก็จะมีอยู่ 3 ตัวนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือไม่ลง DaVinci นะ อันนี้ให้กดให้ติ๊กตรงนี้นะ ติ๊ก2ทีนะ ติ๊กติ๊ก นะครับ หลังจากนั้นนะฮะเราก็จะเริ่มทำการติดตั้งแล้วนะครับ ก็ให้เราดำเนินการต่อนะฮะดำเนินการต่อไปเรื่อยๆนะฮะดำเนินการนะครับ อันนี้ก็ยอมรับนะกดที่ agree นะครับ แล้วก็ติดตั้งนะครับ ให้เรากดติดตั้งไปเลยนะครับ อันนี้ของผมเนี่ยผมติดตั้งไปแล้วนะผมก็จะไม่ติดตั้งแล้วนะก็จะประมาณนี้ davinci resolve 2018 เวอร์ชัน18 ให้ดูนะครับ นี่นะครับ ปกติตรงเมนูแถบข้างล่างนี้จะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะฮะ แต่ว่านี่เป็นภาษาไทยหมดเลยนะ Library Export Import นะ Project ใหม่เปิดปิดนะฮะ เป็นภาษาไทยทั้งหมดเลยนะครับ ต่อไปไปที่คำว่าทดสอบ นี่นะฮะ นี่ Media Effect เนี่ยเป็นภาษาไทยทั้งหมดเลยนะก่อนหน้านี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ นี่ไหมข้างบนก็ใช่หมดเลยนะ Playback นะฮะ ไฟล์ตัดต่อ trim นะเป็นภาษาไทยทั้งหมดเลยนะทำให้คนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษเนี่ย ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะฮะซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูนะฮะ davinci resolve About นี่นะเวอร์ชัน18 นะครับแต่เป็นเวอร์ชัน beta นะครับ beta เห็นไหมโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะฮะ